เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทรงไถ่ชีวิตโคกับทรงปล่อยปลา พันธุ์สัตว์น้ำและเต่า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ในโอกาสนี้ในหลวงเสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ด้วยชุดสีฟ้า แพ็คคู่